ไม่ได้ไป นี่จะมาค้างหรือไงเนี่ย ให้รถมาลูก
เจ้าหน้าที่บ้านสายลม4สายลม5ขอเชิญเช็คของด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่บ้านสายแก้ว
เราถึงทะเลสวนสนแล้วครับ สวนสนประดิพัทธ์ แล้วก็ปรากฏว่า มารถไฟคันเดียวกัน ผมจะเอารถไฟมาเล่นอีก <laughs> เจอคุณแมมมอสมอสสวัสดีครับ ครับ การใช้ ขณะนี้เวลา บ่าย 3:30 ครับเขากำลังจะไปแล้ว เหรอเขาคอย โอ้โห โอ้ยอายจังเลยอ่ะอายอายอาย วิ่งวิ่งวิ่งกันใหญ่แล้วเดี๋ยวเขาก็เป็นลมไปดิ นี่คุณปู่ชิมแล้วเดี๋ยวคุณปู่ต้องบอกว่ารสชาติ ก็งั้นๆกินได้
อร่อยไหมพ่อ
<laughs> คุณปู่อึ้งไปเลยครับ แต่ดูท่าเด็กๆจะโอนะ
เอากล่องนี้ให้ พี่บัวเลย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวราชบุรีครับเพราะเราจอดที่สถานี ราชบุรีนี่สถานีปุ๊บ นี่ครับสถานีราชบุรีปึ๊บ คงจอดรอหลี ตะเกียบมันจะสั้นมากครับ
มีมะนาวอีกหน่อยอร่อยเลยอ่ะ
เนี่ยพริกดองเมื่อกี้นี่ไงก็ถึงบอกว่า work 6 โมงเย็นแล้วครับ นี่ อาหารเย็นของเรา เด็กๆกินเสร็จแล้วครับ
เด็กไม่กินเหรอ นี่พี่เพียรมานี้เอาอันนี้เลยไม่ได้อย่าใช้ข้ออย่างนั้นอย่า
พี่เพียรอย่าใช้ข้อมือเดี๋ยวหักต้องใช้มือจับ
เฉยๆสิอย่าขา อย่าเอาขาอย่างนี้สิก็ตกสิลูก นี่ดูพี่บัวพี่บัวก็ตัวตรงเลยอะขาตรงตรง ยก ได้ยกแขนขึ้นยก ยกได้ไหม ยกได้ยกอ่ะ
มารับเพื่อน เกือบโดนพี่คนนั้นเลย ช่าง <laughs> เรื่องเลยแต่วง มีงานวัดมีงานใครบวช ถึงสถานีสามเสนแล้วครับ โอ้โห